โรงเรียนบ้านประตงยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนแบบออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง การอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในคาบนี้จะเป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์เบื้องต้นนำไปสู่การสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เรื่อง การอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน
ปูลมตัวหนึ่ง ขุดรูอยู่ในพื้นทราย ชายทะเล ลำตัวมีสีเทาหม่น ตัวเล็ก มีขาแปดขา เกะกะเก้งก้าง มีก้ามใหญ่สองก้าม มันรู้สึกอายสี และรูปร่างของมันเป็นอย่างมาก ทำให้มันคิดอิจฉาหอย ที่มีลวดลายหลากสี มีสีสดใส สีเข้ม สีเหลือง สวยงาม
นักเรียนดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อดูจบแล้ว คุณครูให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว เราจะมาทำแบบทดสอบที่มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อกันค่ะ วิธีการทำก็คือ ให้หนูเขียนโจทย์แล้วตอบลงไปเลย ไม่ต้องเขียนกอไก่ขอไข่คอควาย ไม่ต้องเขียนช้อยหรือตัวตัวเลือก คุณครูจะส่งตัวอย่างการเขียน ให้นักเรียนดูในไลน์กลุ่มของแต่ละกลุ่มนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันตั้งชื่อเรื่องให้เจ้าปูลมชื่อตัวนี้ว่าจะชื่อเรื่องอะไรดี เสร็จแล้วไปดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยค่ะ เขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของปูลม ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของปูลม กอไก่ ลำตัวมีสีเทาหม่น ขอไข่ ขาเกะกะเกงก้าง คอควาย ตัวมีลวดลาย ข้อใดไม่ใช่ นักเรียนเขียนโจทย์แล้วตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่สาม สัตว์ชนิดใดที่ถูกปูลมอิจฉา สัตว์ชนิดใดที่ถูกปูลมอิจฉา กอไก่ กุ้ง ขอไข่ หอย คอควาย ปลา ข้อที่สี่ ปูลมอาศัยอยู่บริเวณใด ปูลมอาศัยอยู่บริเวณใด กอไก่ ในรูริมคลอง ขอไข่ ชายป่าโกงกาง คอควาย ในพื้นทรายชายทะเล ข้อที่ห้า โจทย์ถามว่า เมื่อปูลมพบหอยแล้วเกิดความรู้สึกใด เมื่อปูลมพบหอยแล้วเกิดความรู้สึกใด กอไก่ อิจฉา ขอไข่ สงสาร คอควาย รักสนุก ข้อสุดท้ายข้อหก ปูลมคิดว่าตัวเองมีปมด้อยในเรื่องใด ปูลมคิดว่าตัวเองมีปมด้อยในเรื่องใด กอไก่ นิสัย ขอไข่ ที่อยู่อาศัย คอควาย สีและรูปร่าง เมื่อนักเรียนเขียนครบทั้งหกข้อแล้ว อย่าลืมขีดเส้นปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวในคาบหน้า เราจะมาช่วยกันหาคำตอบค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้ว คุณครูมีรางวัลสำหรับเด็กขยันค่ะ นั่นก็คือเรื่องสั้นเรื่องเมื่อกี้ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำเลย ไปดูกันค่ะ
Once upon a time at the beach, you can see the sky, mountain, birds, trees, sea, and sand. There are the crab and the shells living together. The crab is jealous of the shells because they are so beautiful. The crab wants to be like the shells. ทบทวนคำศัพท์กันนะคะ คำแรกที่เราเรียนจากนิทานเรื่องนี้นะคะ sky next mountain next birds next trees next sea next sand next crab next shell. Thank you for watching.